ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่สำเร็จการศึกษา ในทุกระดับ ที่จะเข้ารับปริญญาในปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นบัณฑิต มหาบัณฑิต หรือดุษฎีบัณฑิต และก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ปกครองที่บุตรหลานของท่านที่สำเร็จการศึกษา เราถือว่าการสำเร็จการศึกษาก็เป็นก้าวแรกก้าวหนึ่งของชีวิตในการที่จะ สะท้อนความสำเร็จ ที่จะตามมา ในลำดับต่อๆไป ในชีวิตของคนเรา ก็อยากจะ ฝาก บัณฑิตทุกคนนะครับว่า ในขณะที่เราเป็นนักศึกษาที่อยู่ในสถาบันการศึกษา ก็จะมีสภาพแวดล้อมที่มันเป็นแบบ วิชาการหรือเป็นแบบมหาวิทยาลัย แต่การใช้ชีวิตออกไปในสังคมภายนอกมันอาจจะมีสภาพแวดล้อมที่มันแตกต่างกันออกไป ซึ่งตรงนี้ก็อยากจะฝากบัณฑิตทุกคนต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติม แล้วก็สามารถที่จะปรับ การใช้ชีวิตของตัวเองให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และก็สามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับ สังคมได้นะครับ โดยเฉพาะบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาในสาขาวิชาใหม่ๆ ที่สาขาวิชาชีพนั้นอาจจะมีพื้นที่ยืนในสังคม หรือมีพื้นที่ในสังคมให้เราไม่มากนัก เราจะต้องมีความมุ่งมั่น มีความขยัน มีความพยายาม ที่จะสร้างผลงาน ของเราให้เป็นที่ประจักษ์ให้เป็นที่ยอมรับ เพื่อที่จะให้สังคม ได้รับรู้แล้วก็ต้อง เห็นความสำคัญของเรา ให้การยอมรับเรา ถ้าเราสามารถที่จะดำเนินการไปถึงจุดนี้ได้ เราก็จะเป็น คนที่มีคุณค่าในสังคมเป็นที่ต้องการของสังคม แล้วก็ตัวเราเองก็จะมีพื้นที่ยืนในสังคมที่มันมั่นคงมากขึ้น สุดท้ายนี้ก็อยากจะขออวยพรให้บัณฑิตทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัวตามที่เรามุ่งหวังไว้ทุกประการ สวัสดีครับ